นาทีนี้คงไม่มีใครจะร้อนแรงไปกว่าเครื่องจักรสีแดงลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วหลังเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเรือใบสีฟ้าด้วยสกอร์ไป สองศูนย์ พูนสวัสดิ์ชนิดที่เรียกได้ว่าหาทางกลับบ้านไม่ถูกว่าแล้วประเด็นหลังเกมจะมีอะไรกันบ้างคลิปนี้บอกหมดเลยจ้า ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม แม้ว่าฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมจะต่างกันราวฟ้ากับเหวแต่ด้วยความที่ลิเวอร์พูลต้องปะทะกับแมนซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเป๊ปกวาร์ดิโอลาแน่นอนว่านี่ไม่ใช่งานง่ายบวกกับสถิติก่อนหน้านี้ที่ทัพหงแดงเก็บชัยได้เพียงสองเกมเท่านั้นที่ต่อกรกับทัพพลพรรคเรือใบสีฟ้าแต่พอผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมที่แอนฟิลด์เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่ไม่รู้ไปโกรธใครมาไล่บทบี้ขยี้ทุกดอกจนทีมเยือนโงหัวไม่ขึ้นสามผู้เล่นในหน่วยล่าสังหารอย่างหลุยส์ดีอาร์ตโคดี้กักโปและโมเมดซาลาวินาทีนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงเกินห้ามใจครับนอกจากจะสอดประสานกันได้อย่างเข้าขารู้ใจยังทำหน้าที่ pressing ได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากขึงเกมใส่ประมาณสิบนาทีทัพหงแดงก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วจากการวางบอลยาวอันแม่นยำของเทรนต์ไหลให้ซาร่าก่อนจะจ่ายตัดแผงหลังแมนซิตี้ไปถึงโคดี้กักโปเข้ามา tap in จ่อๆเข้าไปพอลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำครับก็ไม่มีทีทางว่าพวกพี่พรีจะผ่อนเกมเลยแม้แต่น้อยจนเกือบบวกประตูที่สองได้อยู่หลายรอบแต่ด้วยความเฉียบขาดของแผงหลังครับทำให้จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ที่นำห่างแค่ประตูเดียวด้วยรูปเกมที่ต้องบอกว่า outclass อย่างแท้จริงตัดกลับมาที่ทางฝั่งเป๊ปกวาร์ดิโอลาด้วยความที่พวกเขาครับไม่สามารถคว้าชัยตลอดหกเกมที่ผ่านมาแถมเป็นการพ่ายแพ้ห้าเกมหากต้องเรียกโมเมนตัมกลับคืนมาจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องบุกมากำราบหงแดงให้ได้เพียงสถานเดียวเท่านั้นแต่พอไปดูมาครับดูเหมือนว่าเรือใบสีฟ้าจับต้นชนปลายไม่ถูกพยายามจะเล่นในแบบที่ตัวเองถนัดนั่นคือการสร้างเกมจากแดนหลังแต่พอทำไม่ได้ครับเนื่องจากการเล่น pressing ของลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าต่อบอลกันไม่ถึงครึ่งสนามแต่ทว่าเป๊ปครับก็ไม่คิดจะเปลี่ยนวิธีการเล่นพยายามดันทุรังเล่นอยู่แบบนั้นเหมือนคนที่กำลังเมาหมัดจนทำอะไรไม่ถูกเมื่อวานนี้การจัดตัวของเป๊ปที่เกมนี้เลือกใช้ริโก้ลูอิสและมาติอุสนูเนสมาเล่นเป็นปีกและการ drop เชเลมี่โดกูและซาวินโยที่เป็นตัวริมเส้นธรรมชาติไว้บนมานั่งสำรองทำให้เกมริมเส้นทั้งสองฝั่งของเรือใบสีฟ้าไม่สามารถสร้างความลำบากใจให้กับลิเวอร์พูลได้แม้แต่น้อยสุดท้ายจบครึ่งแรกเรือใบสีฟ้ามีโอกาสง้างประตูเพียงแค่ครั้งเดียวนับว่าเป็นอะไรที่เกิดขึ้นยากเหลือเกินในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาส่วนครึ่งหลังแม้รูปเกมจะดูกระเตื้องขึ้นมาแต่รวมๆแล้วยังมีจุดที่ต้องแก้บานเบิดโดยเฉพาะเกมรับชั่วโมงนี้ต้องบอกแล้วครับว่าการตัดสินใจของเป๊ปดูจะผิดพลาดไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการจัดตัวการวางแท็กติกในสนามเหมือนว่าพี่แกพยายามจะปรับแผนเพื่อทดแทนการขาดหายไปของโรดรีแต่ดูๆแล้วยิ่งปรับก็ยิ่งพังหากวันนี้ลิเวอร์พูลจบสกอร์กันคมๆหน่อยละครับคงไม่จบที่สองประตูแน่ๆน่าจะมีขั้นต่ำ สามสี่ เม็ดเป็นอย่างน้อยส่วนในเรื่องการต่อสัญญาของนักเตะทั้งสามคนครับฟานไดเทรนต์และซาร่าเกมนี้บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าพวกเขาสมควรรับมันมากแค่ไหน เริ่มกันที่น้องเทรนต์ครับถึงแม้ว่าคอร์เนอร์แบรดลีย์จะโชว์ฟอร์มสุดไฉและในเกมที่เจอกับเรอัลมาดริดชนิดที่จับเอ็มบัปเป้จนอยู่หมัดแต่ด้วย skill การจ่ายบอลของเทรนต์ที่สามารถตัดสินประตูได้เลยจากที่เราได้เห็นในเกมวันนี้เป็นสิ่งที่แบรดลีย์ไม่สามารถทำได้ส่วนฟานไดลูกพี่ใหญ่ในแผงแนวรับของลิเวอร์พูลการที่ทีมเสียประตูเพียงแค่แปดประตูในพรีเมียร์ลีกส่วนหนึ่งต้องยกความดีความชอบให้ฟานไดเต็มๆเพราะนอกจากจะทำหน้าที่ได้เหนียวแน่นแข็งแกร่งแล้วครับพวกเขายังช่วยยกระดับแผงเกมรับให้ดียิ่งขึ้นไปอีกเมื่อวานฮาแลนด์ที่ว่าแน่ๆเจอฟานไดชั่วโมงนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันแหละครับซึ่งคนสุดท้ายโมเมดซาร่าคนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเขาสำคัญกับลิเวอร์พูลมากแค่ไหนแม้ว่าบางเกมจะเล่นไม่ดีเลี้ยงติดใจไม่ผ่านแต่ขอโอกาสเน้นๆสักทีเขาสามารถเสกชัยให้ทีมได้เลยส่วนเกมนี้บังโมก็ทั้งยิงทั้งจ่ายมีส่วนสำคัญช่วยทีมคว้าชัยเหนือแมนซิตี้ทำให้บังโมกดไปแล้วสิบสามประตูกับสิบเอ็ดแอสซิสต์จากการลงสนามยี่สิบนัดรวมทุกรายการด้วยผลงานดังกล่าวล่ะครับเป็นเครื่องการันตีได้ว่าโมฮัมเหม็ดซาร่ายังโคตรสำคัญกับลิเวอร์พูลส่วนไอ้เรื่องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ของพวกพี่พรีเขาขอบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบ
Need no help, that's all me. Need no help, that's all me. Need no help, that's all me.
ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม